บอกเลยทีเด็ดเพียบนะครับ ชุดนี้นี่ โอ้โห ปกโพธิ์เก้าใบ เนื้อผงน้ำมัน เคยแบ่งไว้ 20,000 กว่าครับ 25,000 มั้ง หรือ 27,000 นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ นานแล้วเป็นปีแล้วนะครับ แบบนี้องค์เนี้ยผมเอาไม่ถึงหมื่นครับ นี่เป็นไงล่ะ หรือรอประมงคืนนี้ได้ ถ้าใครใจร้อนรีบทักเลยพี่ ผมแบ่งว่าโคตรหลุดนะบอกเลย เพราะผมได้มาไม่แรงนะครับ ก็สับไวให้ ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ศิวลีสวยกริบเลย นี่ อันนี้จะเป็นปีมา เป็นพระโสธรนะครับ เนื้อสามกษัตริย์ 811 อันนี้ไม่แรงนะ แบ่งแค่พันกว่าเอง ไวๆ เลย สิงห์หลวงพ่อกวยปี 21 ตัวจริงนะครับ เลี่ยมกลมสีน้ำตาล โอ้โห สวยมาก ตัวใหญ่ด้วยองค์นี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีทีเด็ดอีกในนี้นะครับ นี่ผงพรายกุมารปู่ทิมจานนะจ๊ะ นี่ทีเด็ดเลย อ่ะ มาไล่ให้ดูทีละองค์คร่าวๆ เจอกันในไลฟ์นะครับ คืนนี้ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ห้ามพลาดเด็ดขาดคืนนี้นะครับ นี่ ศิวลีปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ สวยมาก แท้ดูง่ายๆ สวยงามเลยนะครับ นี่ โอ้โห โคตรสวยเลย นี่ ปกโพธิ์เก้าใบนะครับ ใครอยากได้ปกโพธิ์ยอดนิยม นิยมที่สุด นี่เลยครับ ปกโพธิ์เก้าใบ นะ นี่เนื้อผงน้ำมันด้วยนะครับ นี่นะ ใครอยากได้ปกโพธิ์เก้าใบนะครับ องค์นี้ผมเชียร์สุดๆ เลย พระรามแบบจับต้องได้นะครับพี่ๆ พระสมบูรณ์นะ พระไม่กระเทาะเลยนะครับ ไม่บิ่นเลยนะ สภาพสวยนะ นี่เป็นเนื้อผงน้ำมันถอดพิมพ์นะครับ พระหลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกเองครับ ตัวจริงเสียงจริงเลย เนื้อนี้แท้ดูง่ายครับ นี่ แบบนี้ก็เอาหมื่นกว่า ใครใจร้อนทักมาเอา เฉพาะคนดูคลิปนี้ไม่ถึงนะ เอาไม่ถึงหมื่น ส่วนจริงๆ โอ้โห พี่ๆ 15,000 16,000 ยังถูกเลยนะ แต่ถ้าใครอยากประมงคืนนี้เจอกันในไลฟ์ครับ หลุดพี่ๆ ผมบอกเลย ผมเปิดแค่ไม่ถึงหมื่นนี่หลุดแล้ว อ่ะ มา นี่ หลวงพระคำข้าว หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงสวยๆ เลยนอนกล้องนะครับ นี่ ไม่แรง ไม่แรง นี่ โอ้โห จะไปถ่ายสตูนะ วันนี้ไม่ว่างถ่ายนะพี่ๆ ได้มาก็สับให้เลยแล้วกัน แกะไม้ตับเต่า แกะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ครับ ตัวจริงเสียงจริงพี่ๆ ไม้ตับเต่า ปี 17 นี่หายากนะครับ หาไม่ง่ายนะ แบบนี้บอกเลย นี่ตัวจริงเสียงจริงเลย สวยงามมากๆ เก่าถึงยุคปีหนึ่งกว่านะครับ อันนี้สวยมาก รอชมในไลฟ์ได้คืนนี้ ใครใจร้อนทักข้อความมาแบ่งไม่แรง แล้วก็มีนี่ โอ้โห ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ พร้อมบัตรรับรองพระแท้เลย พี่หมีภูนะครับ คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ปู่ทิมนะครับ บัตรสมาคมเนี่ยเขาไม่ออกให้แล้วนะครับ พวกตระกูลพระหลวงปู่ทิม พวกเครื่องรางอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเขาให้พี่ เพราะว่าอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าพอให้พี่หมีภูเนี่ยแหละเป็นคนออกไปแล้วนะครับ เพราะพี่หมีภูก็อยู่พันทิปเหมือนกัน นี่นะครับ ก็เลยพี่หมีภูเนี่ยเป็นมาตรฐานไปแล้ว เป็นมาตรฐานในสายปู่ทิมแล้ว ใครมีบัตรนี้คือซื้อขายแท้ทั่วประเทศ นี่ อ่ะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ มีบัตรนี้จบแล้วพี่ๆ และอันเนี้ยที่เด็ดคือมีจานนะครับ จานยันต์ห้าด้วย จานเอกลักษณ์ปู่ทิมเลย ผมบอกเลยตัวจริงเสียงจริงนะครับ โอ้โห Limited Edition เลยพี่ ผงพรายกุมาร ผมไปไล่ดูนะครับ องค์ที่มีจานนี่โคตรน้อย พี่ๆ อันนี้ทีเด็ด limited เลยครับ ผงพรายกุมารตัวจริงไม่พอมีจานอีกนะครับ นะ เป็นลูกอมนะครับ เป็นลูกอมผงพรายกุมารนะ โห โคตรสวยเลย จริง เนี่ยแท้ดูง่ายด้วยครับ แล้วมีจานยันต์นี่จบเลย ลายมือหลวงพ่อด้วย นี่ อันนี้นะครับ บอกเลย 20,000 30,000 ก็ไม่แรงหรอก นี่ เอาหมื่นกว่าพอ หรือรอประมงคืนนี้ได้ นี่เป็นไงล่ะ ประมงนะครับ ผมบอกเลยว่าผมประมงเนี่ย เริ่ม 99 อ่ะ เริ่ม 100 อ่ะ บิดละ 100 แล้วก็ใส่กัน ใครได้ ใครอยู่เหนือคำว่าจบก็ได้ไปแบบนี้เลย ลุยแบบจบๆ นับแล้วไม่มียกด้วย เพจนี้ของจริงครับพี่ๆ มารอชมกันก่อนได้นะ ลองเข้ามาชมกันได้ คืนนี้เดือดแน่นอน ศิวลี โอ้ย พี่ๆ พระที่หลวงพ่อกวยเสกนะครับ มีเกศาด้วย อันนี้พระที่หลวงพ่อกวยเสก สร้างและปลุกเสกเองด้วยนะครับ นี่มีเกศาเต็มเลย Limited Edition เลยครับ Limited Edition พี่ๆ น้อยองค์มากที่จะมีเกศา ผมเก็บไว้สี่ห้าองค์แล้ว แต่ไม่มีเกศาเลย มีองค์นี้มีเกศา แต่ว่าคือนี่ของระดับเก็บเลย แต่ผมจะแบ่งให้ครับ คือต้องแบ่งของดีให้พี่ๆ ครับ เพราะว่าไม่งั้นพี่ๆ ไม่ติดผมหรอก ตอนนี้พี่ๆ ติดหนึบ เพราะว่าผมแบ่งหาของเด็ดอะพี่ๆ ของระดับเก็บลงลังอะ แต่มาประมงให้อย่างเงี้ย ใจไหม มา นี่ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นวัดหนองกาน้ำ แม่นางกวักวัดหนองกาน้ำนะครับ ทาทองกรรมการโคตรสวย หายากนะพี่ๆ ทาทองกรรมการนะ พระสวยจริง ทาสี ต้องเรียกว่าทาสีนะครับ กรรมการ พระกิ๊บเลย แบบนี้โคตรดีครับ ปู่ทิมปลุกเสก แล้วก็มีขุนแผนนะครับ หลวงพ่อกวย แล้วก็มีนี่ ปกโพธิ์ 20 อันนี้จะเป็นถอดพิมพ์นะครับ สังเกตหน้าจะตื้นๆ หน่อย เป็นพระหลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกเองครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นยุคต้นๆ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วหลวงพ่อจะสั่งเป็นบล็อกโรงงานมานะ ผสมมวลสารท่านไปนะครับ ปลุกเสก แต่อันนี้เป็นพระที่ถอดพิมพ์หลวงพ่อสร้างและปลุกเสกเองเลย นี่ ดูง่ายๆ ผงถึงยุคเลยครับ ปีประมาณปี 2509 นะครับ ประมาณ 2500 ถึง 2509 ยุคต้นแท้ทัน หลวงพ่อถอดพิมพ์เอง นี่ตัวจริง ปกโพธิ์ยี่ เอ้ย ไม่ใช่ ปกโพธิ์ย้อยนะครับ สวยงาม เลี่ยมหลังจานนะ แล้วก็ 25 ศตวรรษ นอนกล้องพระหน้าตาติดชัดสวย นี่ แล้วก็มีนี่อุดกริ่งนะครับ พระรอด ใครถามหาอยู่นี่ผมได้มาแล้วนะ องค์นี้สีโค้กไหมเนี่ย องค์นี้สีโค้กด้วยเนี่ย พระรอด ก้นจานหนึ่งอุดกริ่งนะครับ พิมพ์นี้มีคนถามหาผมอยู่ ผมจำไม่ได้ใครนะครับ ก้นจานหนึ่งด้วยมาแล้วนะ พิมพ์หายากเนี่ย หามาให้แล้ว เซาะหามาให้แล้วนะครับ ใครนึกออกก็ทักมาเลย แล้วก็มีหลวงปู่ต้นพิกุลอีกพิมพ์อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ชินราช นี่สวยงามอันนี้ ชินราชพิมพ์จะไม่ค่อยสวยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ในหนังสือก็ประมาณนี้ แล้วก็มีโสธร มีโสธรเล็กแล้ว นี่มีโสธรใหญ่ด้วยนะครับ ได้มาคู่กันนั่นแหละ อันนี้เลข 1226 สวย สามกษัตริย์แพง สามกษัตริย์แพงนะ น่าเก็บสุดแล้ว เพราะว่าพระมันสวยนะครับ เงินทอนาค อ่ะ ก็เจอกันในไลฟ์คืนนี้นะครับ เดือดแน่นอน ยังมีอีกนะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ จะบอกให้ อันนี้แค่ เอาเด็ดๆมาชูครับ นี่หลวงกุ ปกโพหลวงกุต้นพิกุลนะครับ มีอีกหนึ่งองค์นะ สวยจ้าด องค์นี้สวยมาก นี่นะครับ อ่ะ เจอกันคืนนี้ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครับ ช่วงเวลานี้เข้ามาอย่างแรกเลยกดติดตามก่อนเลยครับ ใครเพิ่งดูครั้งแรก แล้วก็เจอกันที่บ้านฟ้านะครับ พิมพ์ไปเลย ตังค์ธัชพล FC พิมพ์ไปเลยนะครับ บ้านฟ้า เดี๋ยวผมไลฟ์ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม ช่วงเวลาประมาณนี้ เข้ามาครับ เจอกันคืนนี้ครับพี่ๆ เดือดแน่นอน ใครไม่เข้ามาพลาด พลาด พลาด วันนี้สวัสดีครับ